สวัสดีค่ะ Business Tomorrow Live โดย Trader KP ในช่วงนี้วิเคราะห์สถานการณ์ที่จีนประกาศตอบโต้สหรัฐด้วยการขึ้นภาษีล่าสุด หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ เราก็คุยกันต่อกับมุมมองในฝั่งนักเศรษฐศาสตร์นะคะ ว่าการตอบโต้ครั้งนี้ของจีนที่จีนประกาศนะคะ ว่าถึงจะขึ้นภาษีไปมากกว่านี้ก็ไม่น่าจะมีผลในการเปลี่ยนแปลงมิติด้านการค้าขายแล้วนะคะ เพราะว่าไม่สมเหตุสมผล รวมไปถึงจะมองว่าอาจจะกลายเป็นเรื่องตลกเป็นเรื่องโจ๊กในระดับประวัติศาสตร์การค้าโลกด้วยนะคะ แมสเสจของจีนนี้หมายถึงอะไร และหลังจากนี้ที่ขึ้นภาษีในล็อตนี้แล้วนะคะ จีนนั้นน่าจะเดินเกมอย่างไรต่อไป สงครามการค้าระหว่างจีนกับสหรัฐที่ดูเหมือนว่าจะดุเดือดมากขึ้นเรื่อยๆ จะมีทางลงทางออกอย่างไรบ้างนะคะ วันนี้เราวิเคราะห์กันอย่างรวดเร็วทันใจนะคะ ทันสถานการณ์กับทางอาจารย์สมชาย ภคภาสน์วิวัฒน์ นักวิชาการอิสระด้านเศรษฐศาสตร์และการเมืองระหว่างประเทศค่ะ อาจารย์สมชายสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีนะครับ
อาจารย์สมชายคะ จีนขึ้นภาษีสหรัฐไปถึง
ครับเชิญเลยครับ
หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ เป็นการตอบโต้ที่สหรัฐตอนนี้ขึ้นภาษีจีนไปถึง หนึ่งร้อยสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ อัตราภาษีมันดูเหมือนถูกยกมากขึ้นเรื่อยๆ กำแพงระหว่างสองชาตินี้เขาสูงมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ ท่าทีแล้วก็แมสเสจของจีนที่ส่งออกมาล่าสุดนะคะ อาจารย์ประเมินยังไงคะ
จริงๆก็เหมือนกับตอนทรัมป์หนึ่งครับ เพราะว่าทรัมป์หนึ่งนะครับมีการเล่นงานจีนหนักกว่าที่จีนเล่นงานเขา เช่นมีการเก็บภาษีถึงสี่รอบนะครับ รอบหนึ่งก็ประมาณยี่สิบห้า มีบางรอบที่เป็นสิบห้า แต่ว่าไปถึง ไปถึงไม่เท่าไหร่ ปรากฏว่าอเมริกาเองก็จะพัง เพราะเล่นได้รอบสามไม่กล้าขึ้นรอบสี่ขอเจรจา ทีนั้นก็เห็นได้ชัดนะว่าคราวนี้ก็คล้ายๆกันนะครับว่าสิ่งที่ทางด้านอเมริกาเล่นงานก็คือขึ้นมาถึงหนึ่งร้อยสี่สิบห้า จีนขึ้นมาหนึ่งร้อยยี่สิบห้า สิ่งที่เขาขึ้นมาหนึ่งร้อยสี่สิบห้าก็เพราะว่าอะไรครับทรัมป์ก็ตลอดเขาคิดเหมือนครั้งแรกเลยเขาคิดว่าเขาชนะจีน ซึ่งอาจารย์คิดว่าเขาไม่ได้ชนะจีนหรอกครับของเขาว่าจีนนำเข้าจากเขานะครับนะครับอ่าอ่าเขานำเข้าจากจีนเนี่ยประมาณสี่เท่าที่จีนนำเข้าจากเขา เพราะฉะนั้นถ้าเขาเล่นเรื่องของกำแพงภาษียิ่งได้เยอะเท่าไหร่ก็ไปกระทบกับการนำเข้าของเขานะครับของของของจีนเขาก็คิดว่าอันเนี้ยเป็นตัวที่เขาได้เปรียบ แต่จีนเองอ่ะเล่นงานยังไงก็อยู่ในเศษหนึ่งส่วนสี่เพราะฉะนั้นในกรณีนี้ก็คือหมายความว่าแค่นี้ก็พอแล้ว เพราะว่าถ้าเล่นต่อไปนะครับในที่สุดพังทั้งคู่ เพราะว่าการเก็บภาษีที่เขาเก็บถึงหนึ่งร้อยสี่สิบห้าเนี่ยไปกระทบกับเกษตรเขา เพราะว่าสินค้าเกษตรเขาเล่าอะไรครับ เพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือจีนเล่นหนึ่งร้อยยี่สิบห้าจริง แต่ขณะเดียวกันก็ไปเล่นกับสินค้าที่เป็น สิ่งที่เขาเรียกว่าเป็นตัวสำคัญที่เป็นฐานเสียงเขาด้านหนึ่งคือด้านเกษตร กับตัวที่สองที่เขาเล่นงานก็คือ หยุดเรื่องของการส่งออกเรื่องแร่ เจ็ดถึงสิบ ประเภท ซึ่งเป็นแร่ที่มีความหมายทางยุทธศาสตร์ของอเมริกา เพราะว่าเอาไปทำเรื่องของอะไรครับ เอาไปทำเรื่องของอาวุธ เอาไปทำเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเรื่องไอทีต่างๆเหล่านี้ เพราะสิ่งต่างเหล่านี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เห็นได้ชัดว่ามันเป็นเครื่องมือที่สามารถที่จะต่อกรไม่จำเป็น ซึ่งอาจจะเป็นใบแบบจีน แต่จีนเองอาจจะมองง่ายๆ ก็คือก็ว่ากันอีกที จริงๆแล้วจีนเองก็ exhaust หมายถึงว่าไอ้ตัวที่จะกดดันอเมริกาจะอยู่นะ แต่ว่าอาจจะน้อยลงไป แต่น้อยลงไปคือเราไม่มีความจำเป็นต้องเล่นต่อแล้ว เพราะอย่างที่จีนบอกมันเป็นเรื่องตลก เพราะว่าเล่นขนาดนี้มันไม่มีใครซื้อแล้ว อันนี้ก็เป็นส่วนที่จีนอ้างเหตุผลนะ แต่ก็คิดว่าคงจะเป็นสองเหตุสองผลคือหนึ่งจีนอาจจะพูดถูกคือไม่จำเป็นต้องสอง อันที่สองจีนเองนะฮะ ก็ไม่อยากจะใช้เรียกว่าอะไรครับไอ้ตัวเครื่องมือที่เหลืออยู่น้อยกว่านะครับไปใช้เพราะไม่จำเป็น อันนี้เป็นอันที่สองที่เราอาจจะพอได้ว่าทำไมถึงบอกว่าร้อยยี่สิบห้าพอแล้วนะครับคุณร้อยสี่สิบห้าเป็นเรื่องโจ๊กเพราะเก็บยังไงก็การค้าระหว่างกันไม่มีผล เพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามสิ่งที่จีนทำก็เหมือนครั้งแรกเลย เล่นน้อยแต่มีความอดทน เล่นไปสักพักหนึ่งอเมริกาแพ้ภัยตัวเอง เพราะนั่นหมายความว่าผลกระทบที่มีต่อเกษตรต่อเรื่องของเงินเฟ้อมันจะสูงขึ้นมาเพราะคุณเล่นงานสูงถึงขนาดนี้ และพวกนี้อย่าลืมนะเป็นสินค้าที่เกี่ยวข้องกับฐานเสียงของอเมริกาของของอะไรครับพรรครีพับลิกันต่างๆเหล่านี้ เพราะฉะนั้นนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เป็นเหตุผลที่จีนและทางด้านทรัมป์เองก็ตั้งข้อสังเกตว่าอ๋อที่ทำอย่างนี้ concentrate กับจีนเพื่อที่จะเล่นงานจีน แต่ว่าตัวนี้ยังไม่จบ เพราะอีกด้านหนึ่งสหภาพยุโรปก็รู้ว่าเกมนี้เป็นแค่ยุทธวิธีไม่ใช่ยุทธศาสตร์ เพราะฉะนั้นถ้าเขาชนะจีน ซึ่งผมคิดว่าไม่ได้ชนะนะครับแต่ถ้าเกิดสมมตินะชนะเขาก็ขัดกลับมาเล่นงานประเทศที่เหลือเพราะ ใช้เวลา เก้าสิบ วัน เพราะสหภาพยุโรปก็เตรียมการเลยครับว่าไว้ใจอเมริกาไม่ได้ ตอนนี้เตรียมด้านหนึ่งเจรจา อีกด้านหนึ่งก็เล่นอเมริกาหนักเหมือนกันครับ เล่นหนักถึงขนาดไหน งัดเอากฎหมายฉบับหนึ่งซึ่งยังไม่เคยใช้มาก่อนเลยเขาเรียก anti coercion instrument ซึ่งจะเล่นงานถ้าคุณเล่นต่อ ผมจะเล่นงานอันแรกเลยนะครับ ก็คือจะเก็บภาษีพวก scrap พวกอะไรครับไอ้พวกเศษเหล็กที่คุณเอาไปใช้ในการทำอะไรครับโรงงานเหล็ก คุณต้องนำเข้า แปดสิบเปอร์เซ็นต์กระทบกับคุณแล้วนะ ขณะที่คุณเล่นงานผมเรื่องเหล็กกับอลูมิเนียม ยี่สิบห้า ผมยังไม่ได้ตอบโต้นะ แต่ตัวที่สองร้ายกว่านั้นคือใช้ anti ไอ้ coercion เนี่ยจะไปเก็บภาษีนำเข้าทางด้านของอะไรครับสินค้าทางด้าน ไอ ที เช่นพวก ฟาสต์ฟู้ดอัลฟาอะไรเฟซบุ๊กอะไรส่ง อันนี้กระทบกับอเมริกา อีกอย่างนึงที่กระทบ และตัวนี้ใช้ทั้งหมด ยี่สิบหก ประเทศ เพราะว่าประเทศหนึ่งไม่ยอมรับก็คือฮังการีเล่นงาน แต่ถ้าเป็นภาษี sales tax แต่แต่ละประเทศเล่นไม่เหมือนกัน แต่ถ้าเล่น export ตัวนี้กระทบกับเรื่องบริการ สองเขาจะเล่นต่อ ถ้าคุณเล่นต่อ ผมจะเก็บภาษีรายได้โฆษณาของ Facebook ของ Meta ของ Google เพราะในนี้กระทบกับทางด้านของ อเมริกาทั้งนั้น เพราะฉะนั้นในกรณีนี้บอกได้นะครับว่าสหภาพยุโรปก็ดูได้ชัดว่าเตรียมต่อสู้กับอเมริกา แล้วก็รู้ว่าเกมนี้อเมริกาใช้หยุด เก้าสิบ วันเป็นแค่ tactical เพื่อที่จะมาเล่นงานจีน แต่เขาทางด้านสหภาพยุโรปก็ถึงหมายความว่าเขาจะไม่ใช่อยู่ดีๆไม่มีความรู้สึกว่าเฮ้ยปล่อยให้สถานการณ์อยู่ตรงต้องมีการบีบบังคับ แต่ขณะเดียวกันสหภาพยุโรปก็รู้ว่าเกมนี้มันไม่ใช่อเมริกากับจีนสองประเทศนี้เล่นกันหนัก สินค้าจีนก็จะทะลักก็เตือนจีนเหมือนกันว่าเฮ้ยผมก็จะเล่นงานคุณ เพราะเกมนี้เป็นเกมไม่ใช่สองทางเป็นเกมสามทาง ซึ่งขณะนี้ทุกอย่างขึ้นขึ้นอยู่กับว่าทรัมป์ถึงจุดหนึ่งอันตรายมาถึงทรัมป์อยู่ในตัวแล้ว เพราะเรื่องของอะไรครับผลตอบแทนพันธบัตรของอเมริกาเนี่ยยังไม่เคยมีลักษณะนะครับเรียกว่าอ่อนแอก็คือทำให้ราคาพันธบัตรลดลงแล้วก็ผลตอบแทนสูง นั่นแสดงว่าความไม่ไว้เนื้อเชื่อใจต่อพันธบัตรอเมริกากำลังเป็นปัญหาสำหรับทรัมป์ในอนาคต ซึ่งในกรณีนี้หมายความว่าถ้าเขาปล่อยให้สถานการณ์ตรงนี้บานปลายขึ้นมาเนี่ยไอ้ตัวผลตอบแทนเนี่ยกลายมาเป็นความไม่ไว้วางใจต่อเรื่อง อเมริกา อเมริกาจะมีปัญหาเลย เพราะอะไรครับ เพราะว่าเขาก่อหนี้สาธารณะ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ บนพื้นฐานว่าเฮ้ยดอกเบี้ยมันต่ำแต่ตัวนี้คนไม่เคยไว้ใจดอลลาร์ตัวนี้จะส่งผลเห็นไหมค่าดอลลาร์อ่อนตัว เพราะฉะนั้นทั้งจีนทั้งทั้งสหภาพยุโรปต่างคนต่างรู้ว่าทรัมป์เองกำลังอยู่ในสภาพที่พูดง่ายอ่อนแอลง เพราะฉะนั้นทั้งสองฝ่ายเนี่ยด้านหนึ่งก็คือคุณชะลอผมก็เตรียมต่อสู้อีกด้านหนึ่งผมสู้ต่อสู้คุณ แล้วลองมาดูอีกที เพราะฉะนั้นพูดง่ายๆ ทั้งสองฝ่ายยังต่อสู้กัน และอย่างที่อาจารย์ได้เล่า จะจบลงที่อเมริกาเองต้องทำเหมือนแรกต้องขอเจรจา และแต่ไม่ได้บอกว่าแพ้ แต่เจรจาในเรื่องนั้นได้สักส่วนหนึ่งก็อ้างว่าชนะแล้ว อันนี้ก็คือสิ่งที่เราจะต้องดูต่อกลไกตัวนี้ยังเป็นการต่อตื่นเต้น แต่ในที่สุดจะนำไปสู่พังทั้งคู่ถ้ายังเล่นจนถึงจนจบ แต่ไม่ถึงจบแล้วยังไม่ถึงจบถึงขนาดนั้น ถึงจุดหนึ่งทั้งสองฝ่ายจะต้องหันมาเจรจา แต่ว่าผลการเจรจายังไง จะออกมาในลักษณะที่ต่างฝ่ายต่างบอกว่าไม่แพ้ชนะซึ่งกันและกัน อันนี้เป็นแต่ต้องยอมรับอเมริกาเริ่มที่จะแสดงความอ่อนแอลงไปในระดับหนึ่งบ้างแล้วครับ
แต่คือสัญญาณที่จีนส่งออกมาในแถลงการณ์พร้อมๆกับการประกาศขึ้นภาษีก็มีความน่าสนใจนะคะ อาจารย์ที่ระบุบอกว่าหลังจากนี้ไม่ว่าอเมริกาจะขึ้นภาษีไปในระดับแค่ไหน จีนจะ ignore นะคะ จีนจะไม่สนใจแล้วนะคะ มันหมายถึงว่าจีนเขาจะไม่สู้ในเกมนี้และไปสู้ในเกมอื่นใช้อาวุธอื่น หรือว่านี่คือสัญญาณในการเจรจาว่าหยุดเถอะแล้วมาคุยกันนะคะ
พูดง่ายๆ จีนอาจจะมองในทางเชิงเศรษฐศาสตร์ law of diminishing return ยิ่งขึ้นไปสูงเท่าไหร่ effective ในการเล่นงานเนี่ยมันชักจะน้อยลง เพราะมาถึงจุดนี้มันก็แทบจะไม่ได้ติดต่อกันแล้ว เพราะสิ่งที่จีนพูดอาจจะมีความถูกต้อง คือขึ้นต่อไปเหมือนโจ๊ก อันนี้เป็นอันหนึ่ง แต่ถ้าเราวิเคราะห์อย่างเป็นกลาง
ค่ะ
อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่เองจีนเองก็ตระหนักว่าเครื่องมือในการต่อสู้เขาเนี่ยอยู่ในขอบเขตจำกัดมากขึ้น อันนี้เป็นส่วนหนึ่ง เพราะฉะนั้นเก็บที่เหลือไว้ไม่มากแล้วเก็บเอาไว้ต่อสู้ต่อ อันนี้อันที่สองกับอันที่สามสิ่งที่เขาคิดว่าตัวต่อสู้คือการใช้เวลาพอใช้เวลาไอ้คนต่อสู้เองอ่ะบุญปลุกมันมากๆต่อสู้มันถึงเหมือนอเมริกาอ่อนแอลงเพราะแอดอ่อนแอลงเท่านั้นเองครับในกรณีสู้กันต่อพัง อันนี้คือยุทธศาสตร์ของจีนที่มีการบอกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบห้า จบแล้วคงจะตีความได้ในลักษณะนี้ครับ
ค่ะ ทีนี้นอกเหนือจากสิ่งที่เป็นอาวุธด้านการตั้งกำแพงภาษีนะคะ อาจารย์ประเมินว่าจีนเขาจะมี action อย่างอื่นอีกหรือเปล่า ถ้าเกิดอเมริกาขึ้นกำแพงภาษีมา แต่จีนบอกว่าไม่เล่นเรื่องของกำแพงภาษีละ เขาจะมีมาตรการอื่นๆ มีอาวุธอื่นๆที่อาจจะมาตอบโต้เป็นไปได้ไหมคะอาจารย์คะ
อาวุธอันหนึ่งก็คือกาลเวลา พอกาลเวลาวิ่งผ่านพ้นไปผลกระทบต่อเรื่องเงินเฟ้อผลกระทบต่อแรงกดดันจากอเมริกาจะสูงขึ้นทุกวันนะครับ อันนี้เป็นส่วนที่สำคัญ เพราะฉะนั้นอาวุธจริงๆก็คือเรื่องของ patient ในการเล่นงาน อันนี้คืออาวุธ อาวุธตัวที่สองนะครับก็คือเขาอาจจะยังมีเครื่องมือในการเล่นงานเรื่องอะไรครับ เรื่องของแร่ธาตุเรื่องอะไรต่างๆ และอาจจะมีการขึ้นกำแพงภาษีแต่อันนี้ของอเมริกาจีนบอกว่าความจำเป็นแต่เขาเหลืออาวุธอีกอันหนึ่งที่สำคัญมาก เป็นอาวุธที่เขาใช้ในเรื่องที่ว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น สงครามอันนี้จะยืดเยื้อขนาดไหน เขาจะต้องมีเครื่องมือในการที่จะทำให้เศรษฐกิจอเมริกาของจีนเนี่ยสามารถที่จะเรียกว่าทรงตัวอยู่ในระดับ ห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นวันนี้เขาได้เตรียมการไว้เรียบร้อยแล้ว เตรียมเงินไว้อย่างมหาศาล แต่จากการที่เขาเกินดุลนะครับมากมายมหาศาล เตรียมที่จะกระตุ้น ตุ้นหน้าตราที่ใช้เงินเป็นล้านล้านนะครับขึ้นมาเพื่อกระตุ้นเรื่องของอะไรครับการบริโภคเพื่อมาชดเชยเรื่องการส่งออกที่ถูกกระทบเพื่อให้เศรษฐกิจของอะไรครับของจีนเนี่ยสามารถขยายตัวได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือเครื่องมือที่เขาใช้สำคัญมากเป็นซุปเปอร์บาซูก้าที่หวังว่าจะแก้ปัญหาตรงนี้เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขากำลังใช้อยู่เอาแค่นี้พอใช้ patience เรื่องของระยะเวลาจะทำให้อเมริกาตัวเขาเองถูกกระทบอย่างที่เกิดขึ้นจริงๆเพราะเวลาผ่านไปเนี่ยแรงกดดันจากนะคนคนไม่เห็นด้วยอเมริกาขยายตัวมากขึ้นและตัวเนี้ยจะเป็นตัววัดต่อว่าไอ้ตัวพันธบัตรของคุณเนี่ยตกลงนะครับมันเป็นเรื่องชั่วคราวอย่างที่รัฐมนตรีคลังบอกเอ้ยมันเรื่องจากว่าตัวอื่นมันลงเพราะฉะนั้นพอมีกำไรขายตัวนี้ไปอันนี้เป็นการพูดในลักษณะอาจจะปลอบใจตัวเองแต่อาจจะถูกก็ได้แต่นักวิเคราะห์จำนวนไม่น้อยบอกว่าเฮ้ยเริ่มเป็นสัญญาณเป็นครั้งแรกนะว่าว่าดอลลาร์แล้วก็พันธบัตรไม่ใช่เป็น safe haven แล้วเพราะฉะนั้นตัวเนี้ยถ้าเกิดสงครามเกิดขึ้นถ้ามันมีต่อสิ่งที่ตามมาคืออัตราดอกเบี้ยสูงขึ้นตัวตัว greenback จะมีปัญหาคือด้านของอะไรครับความไว้เนื้อเชื่อใจต่ออเมริกาจะมีปัญหาในเชิงโครงสร้างได้เลยเพราะนั่นนี่เป็นอันตรายที่ทรัมป์เองต้องคิดนะครับยิ่งต่อไปการต่อสู้เล่นกับยักษ์ใหญ่เบอร์สองนะครับไม่ใช่เป็นของที่ง่ายนักเพราะในกรณีผมก็คิดว่าขึ้นอยู่กับกาลเวลาและผลจะออกมาแต่สิ่งที่อาจารย์พอจะบอกได้คือในที่สุดนะครับต้องหลีกเลี่ยงด้วยกันทั้งคู่เพราะฉะนั้นเกมนี้ไม่มี
ค่ะ
zero-sum game ที่ทรัมป์ชนะแล้วจีนแพ้แต่ถ้าเล่นไปนะพังทั้งคู่แต่ไม่ได้พังทั้งคู่พังทั้งโลกครับเพราะฉะนั้นนี่แรงกดดันตัวนี้จะส่งผลต่อคนอเมริกันและนักลงทุนตั้งเยอะแยะหน้าที่ไม่กล้าแสดงออกแต่ตอนนี้เริ่มกล้าแสดงออกได้เพิ่มมากขึ้นแม้กระทั่งแอลอนมัสนะยังออกมาเลยบอกว่าให้คุณเล่นแบบเนี้ยมันเหมือนกับโจมตีตัวปีเตอร์นาวาโรว่าคุณเป็น moron ซึ่งแปลว่าโง่เพราะฉะนั้นนี่ก็คือสิ่งที่ทรัมป์กำลังทำอยู่เนี่ยทำตามสิ่งที่ปีเตอร์นาวาโรเสนอแนะเอาไว้อันนี้ก็เป็นสิ่งว่าภายในกลุ่มทรัมป์เองเริ่มมีความขัดแย้งกันด้วยซ้ำครับ
ค่ะ ในบทวิเคราะห์บอกว่าจีนมีอาวุธลับอยู่อีกอย่างหนึ่งนะคะ เป็น Nuclear Option นั่นก็คือสถานะของการถือพันธบัตรของอเมริกาที่อาจจะพร้อมขายออกมาเพื่อที่จะกดดันตลาดบอนด์ของอเมริกาที่เป็นหัวใจสำคัญที่สุดนะคะของความมั่งคั่งของความมั่นคงของตลาดการเงินอเมริกานะคะ อาจารย์สมชายบอกว่าเป็นไปได้ไหมคะใช้อาวุธในการขายบอนด์
อาวุธตัวนี้ถ้าใช้จะ self-inflict ตัวเองก็ถูกกระทบ สังเกตดูว่าผมก็คุยกับทางด้าน มีหลายครั้งตั้งแต่ในอดีตมีใครตบใครจีนจะขาย จีนเองก็ต้องคิด ถ้าคุณขายพันธบัตรออกมาเยอะแยะ พันธบัตรอ่อนตัวลง ทรัพย์สินคุณหายไปเลยนะฮะต้องนึกออกไหมครับ ที่เป็นเงินดอลลาร์เพราะจีนที่ทำได้ก็คือทำมาตลอดเลยค่อยๆขายดอลลาร์ค่อยๆขายดอลลาร์เพราะอยากจะทุ่มออกมาทำให้เกิดตรงเนี้ยมันกระทบกับจีนด้วย เพราะสิ่งที่เขาทำก็ทำมาตลอดคือขายแล้วก็เอาซื้อทางด้านทอง แต่ตัวที่จะอยู่ที่ทุ่มออกมาตัวเขาเองถูกกระทบด้วย เพราะฉะนั้นนี่คือเหตุผลถ้าทำได้เขาทำมานานแล้วนะครับเพราะอันนี้ก็มีมี self-inflict เพราะกระตุ้นในลักษณะอะไรครับให้มันรู้สึกอ่อนแอลงไปบ้างนะครับแต่ว่าตัวนี้ถ้าเกิดมันอ่อนแอจีนเองถูกกระทบเพราะนะครับโฮไอตัวเงินสำรองที่เป็นดอลลาร์เนี่ยเยอะมากเลย แต่ว่าลดน้อยลงไปอยู่เรื่อยๆนะครับมีการใช้นี่คือเหตุผลที่ทำไมราคาทองถึงขึ้นอยู่ตลอดเวลาครับ
ค่ะ ค่ะ ดังนั้นคือถ้าจีนขายสิ่งที่เป็นผลกระทบมันก็จะย้อนกลับมาที่จีนถูกไหมคะ คือสินค้าหรือว่าสินทรัพย์ที่เขาถือเนี่ย value มันก็จะลดลง ไม่ใช่ทางเลือกที่ปลอดภัยมากนักสำหรับจีน
ใช่ ใช่เลยครับถ้าเราดู logic กันได้ไอ้ตัวเนี้ยเป็นตัวที่เขาถืออยู่ถ้าเขาเกิดอยากจะทำทำตั้งแต่สมัยแรกแล้วนึกออกไหมครับเพราะมันต้องต้องมีการวิเคราะห์และอเมริกาเองเขาก็ไม่ได้โง่เวลาสู้กับใครต่างคนต่างมีวิเคราะห์คุณมีอาวุธอะไรในการนี้เป็นส่วนหนึ่งที่มันมันไม่ใช่ง่ายอย่างที่เราคาดไว้ครับ
ค่ะ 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 แต่ว่าคือนอกเหนือจาก เอ่อ ที่จีนจะขายหรือไม่ขาย ซึ่งถ้าจะขายมันจะมีผลกระทบกับเขาด้วยนะคะ แต่ดูเหมือนว่าในตลาดนี่ก็เทขายกันนะคะ อาจารย์มีแรงขายออกมาในฝั่งของตลาดพันธบัตร
ใช่ครับ
แล้วก็ เอ่อ ฝั่งของอัตราผลตอบแทนเนี่ยก็พุ่งสูงขึ้นมาอย่างมากเลย ดอลลาร์อินเด็กซ์ตอนนี้ก็ลงไปทำจุดต่ำสุดในรอบประมาณเกือบห้าปีแล้วค่ะอาจารย์
ใช่ครับ ที่เป็นแบบนี้ ครับ ครับที่เป็นแบบนี้เพราะนักลงทุนเริ่มไม่ไว้ใจ greenback แล้วและตัวนี้ที่อันตรายเพราะว่าผลตอบแทนเป็นครั้งแรกในรอบกว่า
ค่ะ
ยี่สิบ ปีนะที่มันมีลักษณะที่มันตรงข้ามเพราะทุกครั้งที่มีเกิดวิกฤตทุกคนมาซื้อ greenback ซื้อไอ้ตัวพันธบัตร สิบ ปีแต่ครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะเริ่มมีการอ่อนไหวส่วนจีนนั้นอาจจะใช้ตัวนี้เป็นตัวเขาเรียกว่าอะไรเป็นตัวขู่ก็ได้แต่อาจจะหมายถึงว่าอาจจะขายบ้างแต่ไม่ใช่ไม่ขายอาจจะเป็นการขู่หรือขายบ้างเพื่อกระแทกตรงนี้
ค่ะ
จีนเองทรัพย์สินหายไป อันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ต้องต้องคิดแต่ที่มันขายกันเยอะส่วนหนึ่งอาจจะอะไรครับเรื่องของเรื่องที่จีนออกมา ที่มีข่าว อันนี้อาจจะใช่นักลงทุนก็เหมือนกับเรื่องหุ้นอ่ะเฮ้ยขายไปก่อน แต่ลึกๆอีกส่วนหนึ่งก็คือตัวนี้อันตรายกว่า คือเรื่องของความไม่แน่ใจในเรื่องของการที่เป็น safe haven ของดอลลาร์ของพันธบัตรของอเมริกา ตัวเนี้ยเป็นตัวที่สำคัญเพราะอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของเกมเลย ซึ่งอันนี้เป็นเกมอันตรายสำหรับอเมริกาครับ
ค่ะ เอ่อ อาจารย์มองว่านี่เป็นจุดที่เป็น trigger หรือว่าจุดที่เป็นตัวเปลี่ยนเกมหรือเปล่าคะที่ทำให้คุณทรัมป์นั้นตัดสินใจที่จะชะลอการขึ้นภาษี reciprocal tariff เพราะว่าเหตุการณ์ความปั่นป่วนในตลาดบอนด์เนี่ยมันเกิดขึ้นก่อนวันที่จะมีการประกาศเลื่อนการเก็บภาษีนะคะ
มีสองสามตัวครับใช่เลย ตัวนี้คุณสังเกตดูเป็นตัวที่หลังจากขึ้นอ่อนเนี่ยทรัมป์ลดแต่อีกตัวหนึ่งก็คือราคาหุ้นที่ผ่านมาเนี่ยสามวันลงไป เก้าจุดห้า ล้านล้าน กับอีกตัวหนึ่งคือแรงกดดันจากฐานเสียงเขาว่าออกมาต่อต้านต่างๆเยอะแยะมากมาย และแม้กระทั่งพวกรีพับลิกันซึ่งเกรงใจทรัมป์กลัวทรัมป์อย่างบางคนก็ออกมาต่อต้านออกมาพูดว่าไม่เห็นด้วยแล้ว เพราะฉะนั้นนี่เป็นส่วนที่องค์ประกอบ แต่ผมคิดว่าองค์ประกอบที่สำคัญที่สุดจะเป็นเรื่องของพันธบัตรครับเพราะตัวนี้เป็นตัวอ่อนไหวที่มีนัยยะสำคัญสำหรับสำหรับการต่อสู้ของทรัมป์ครับ
ค่ะ ดังนั้นคือถ้ากลับมานะคะศึกการค้าระหว่างอเมริกากับจีนรอบนี้นะคะ ดูเหมือนว่าเขาก็มีแผลกันทั้งคู่ อเมริกานี่มีแผลเปิดเวอะหวะเลยนะคะ เรื่องของตลาดเงินตลาดทุนตลาดบอนด์จีนเองก็ต้องกัดฟันทนนะคะ ไหนจะต้องสู้กับเรื่องของกำลังซื้อที่ตกต่ำในประเทศ ภาคอสังหาที่วิกฤตที่ยังแก้ไขไม่ได้ ก็ต้องมาสู้ศึกข้างนอกแล้วนะคะ เขาจะชนกันไปถึงไหนคะอาจารย์ จุดที่มันจะเป็นจุดที่เปลี่ยนให้เขากลับมาเข้าสู่โต๊ะเจรจาเนี่ย โลกจะต้องเห็นอะไรก่อน มันจะมีสัญญาณอะไรก่อนคะอาจารย์
จุดที่ทรัมป์มองว่าเกมนี้ไม่ใช่ zero sum คือ win and lose เป็นจุดที่ทรัมป์มีความรู้สึกว่าแปลงมาเป็น negative sum game คือ lose lose จุดนี้คือจุดเปลี่ยนแปลงครับเหมือนกับที่เขาเกิดทรัมป์หนึ่งจำได้ไหมครับที่จุดที่เขาจะเล่นงานจีนเนี่ยเล่นงานขึ้นกำแพงภาษีสามรอบ รอบที่สี่จะเล่นใหม่ จะเล่นหนักเลยนะอีกเจ้าฮะพอเข้าใกล้รอบที่สี่ยังไม่ทันเล่น ตัวเองก็ถูกกระทบจากเรื่องของอะไรครับเงินเฟ้อในที่สุดจบลงด้วยการเจรจากับสีจิ้นผิง phase one จำได้ไหมครับโดย phase one บอก รอบที่สี่จะไม่เล่น รอบที่สามลดจาก สิบห้าเปอร์เซ็นต์เหลือ เจ็ดจุดห้า แต่ขอให้คุณนำเข้าสัก สองแสน เพราะฉะนั้นการเกมของการจะจบลงในขณะที่ในที่สุด เกมจะเปลี่ยนจากที่ทรัมป์คิดว่าเป็น zero sum เขาชนะแพ้มาเป็น negative sum game อันนั้นจะจบ แต่จบยังไงทั้งโลกตอนนี้พังไปแถบหนึ่งเลยครับ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้ทั้งโลก lose lose ทั้งนั้น เพียงแต่ว่าเล่นต่อไป lose มากขึ้นเท่านั้นเองครับ แต่ตอนนี้ เศรษฐกิจโลกยังไงก็ตามจากอย่างดีที่สุดขยายตัวในอัตราลดลงนะครับ แล้วถ้าเลวร้ายกว่านั้น อเมริกาจะเกิด recession ยุโรปจะเกิด recession อันนี้คือสอง scenario นะ scenario แรกกำลังเกิดแล้วครับ scenario สองความเป็นไปได้ตอนนี้ขึ้นมาถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วครับ
ค่ะ ล่าสุดทางผู้นำจีนนะคะ ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงก็เพิ่งจะออกมาให้ความเห็นอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่าจะไม่มีใครชนะในศึกสงครามการค้าครั้งนี้นะคะ จะมีแต่ผู้ที่เป็นผู้พ่ายแพ้นะคะ ยิ่งอเมริกาเดินหน้าจะทำการศึกครั้งนี้นะคะ ก็รังแต่จะโดดเดี่ยวนะคะ เพราะว่าต้องการสวนกระแสโลก อาจารย์ประเมินว่าน่าจะเป็นฝ่ายไหนก่อนที่จะเปิดทางเปิดเกมโต๊ะเจรจาคะ อเมริกาหรือว่าจีน
จีนจะไม่อยู่ในดีแสดงความอ่อนแอ เพราะถ้าแสดงอ่อนแอเนี่ยทรัมป์นะครับถือโอกาสเลย เพราะฉะนั้นจีนก็จะเฉยๆ จนกระทั่งทรัมป์จะใช้วิธีไม่ทำให้เรารู้สึก มีรู้สึกว่าเอ๊ะมันมีสัญญาณบางอย่างอะไรต่างก็มาออกมาเหมือนกับเอ้ยมันมีสัญญาณจากจีน แต่จีนจะไม่ได้แสดงความอ่อนแอ เพราะถ้าจีนแสดงความอ่อนแอตั้งแต่แรก เขาก็แสดงตั้งแต่ทรัมป์บอกเลย คุณช่วยผมเรื่องของอะไรครับ เรื่องของไอ้ตัวอ่าไอ้ตัว TikTok จีนเองไม่ได้สน เพราะฉะนั้นตัวนี้สู้แหลกเต็มที่เลย เพราะจีนจะไม่ต้องแสดง เพราะคนที่จะแสดงออกมา แต่ไม่ได้บอกว่าเขาแพ้ จะแกล้งเป็นบอกเออมันมีสัญญาณอะไรต่างๆ จะเป็นแบบนี้ เราก็เลยบอกโอเค ถ้ามีสัญญาณแบบนี้มาคุยกัน เพราะฉะนั้นพูดง่ายมันจะจบลงในขณะที่ตัวเองไม่ได้เป็นผู้แพ้
ค่ะ
และจะได้บางส่วนจากจีน แต่ไม่ใช่ได้จากจีน เพราะเขาตั้งใจที่จะได้จากจีนสิบพอได้จากสองนะครับ ซึ่งตอนแรกจีนสองก็โอเคแล้ว แต่พอสู้ต่อให้แค่สองเขาต้องยอม อันนี้ก็มาบอกเห็นไหมผมชนะแล้ว จีนยอมแล้ว มันจะจบลงในขณะที่ตัวเขาเองจริงๆก็คืออ่อนลง แต่บอกกับประชาชนใครต่อใครเฮ้ยเราได้จากจีน แต่จีนเองก็ไม่ได้แพ้ เพราะนั่นหมายความว่าสามารถต่อสู้นะครับในสิ่งที่อเมริกาเรียกร้อง จีนเองก็พร้อมจะเจรจาระดับหนึ่ง แต่ไม่ใช่ในระดับที่ทรัมป์กดดันถึงขนาดนี้ เพราะในที่สุดจะจบลงในขนาดนั้นครับ คือพูดง่าย จบลงด้วยวิธีการเขาเรียกว่า mindset ของทรัมป์เปลี่ยนจาก zero sum ตอนนี้เขารู้ว่าเล่นกับจีนนะเล่นกับทั่วโลกไม่ใช่ zero sum เพราะฉะนั้นเอาประเทศอื่นออกไปก่อนนะครับแล้วเอาพลังทั้งหมดมาต่อสู้กับจีน ก็จะกลายเป็นอะไรลดพลังที่มาเล่นงานเขาให้เป็น zero sum มากขึ้นกับจีน แต่ตัวเขาเองไม่ได้ชนะจีน เพราะฉะนั้นจุดที่ทำเริ่มมองเห็นชัดว่าเฮ้ยมันจะกลายมาเป็น negative sum game คือจุดที่เขาจะหาทางออก แต่ทางออกในลักษณะที่ฟังดูว่ามันนุ่มนวลเพราะทรัมป์จะไม่บอกว่าเขาแพ้ เขาจะไม่มีวันบอก แต่จีนจะไม่ใช่เป็นฝ่ายแรกที่บอกเฮ้ยผมยอมแพ้แล้ว ยกเว้นว่าจีนอยู่ในฐานะที่ลำบาก ซึ่งไม่ใช่เป็นแบบนั้นครับนะครับยกเว้นว่าอาจารย์จะเข้าผิดโอ้ยถูกกดดันจนทั้งจีนมีประเด็นปัญหา อันนี้อีกเรื่องหนึ่งแต่ถ้าไม่มีปัญหาต่างๆเหล่านี้ ในกรณีพวกนายสิ่งที่กระทบตอนนี้คืออะไรครับ ก็คือต้องรอจังหวะรอความนะรอของเวลาการเวลาจะเป็นตัวบอกเลยถึงจุดหนึ่งคนที่เล่นหนักๆแล้วเหนื่อยพอเหนื่อยปั๊บจำเป็นต้องขอกรุณาอย่างที่จีนบอก กำลังรอเปลี่ยนเกม เปลี่ยนเป็นแบบไม่มีใครชนะก็คือเปลี่ยนแปลงให้เป็น negative sum game และวันนั้นก็จะจบตรงนั้น แต่จบยังไงทั้งโลกพังไปแถบหนึ่งแล้วครับ
ค่ะ ผู้ที่เป็นผู้พ่ายแพ้ก็คือ ประชาชนในประชาคมโลกเองนะคะ ที่ต้องเจอการฟาดฟันกันระหว่างพญามังกรและพญาอินทรีนะคะ ทีนี้ฝั่งของจีนที่อาจารย์บอกว่าการเวลาจะเป็นหนึ่งอาวุธนะคะ เขาต้องใช้ patience นะคะ ใช้ความอดทน แต่มันต้องมีสิ่งที่เป็นสรรพกำลังที่คอยหนุนอยู่ให้จีนทนได้นะคะ ภายใต้ความอดทนของจีน เขาแข็งแกร่งขนาดไหนคะ เขามีสรรพกำลังอะไรอยู่ในประเทศเขาถึงได้สามารถทนทานได้ขนาดนั้นนะคะอาจารย์
นี่ไงครับเขาเริ่มที่จะเรียกว่าใช้เงินนะฮะนะครับในการที่จะอะไรครับออกมาช่วยอันนี้เริ่มแล้วสร้างกันเรื่องสภาพคล่องเรื่องลดดอกเบี้ยนะครับแต่เขาจะไม่ลดเยอะเพราะว่าเขาไม่ต้องการให้อัตราแลกเปลี่ยนเขาอ่อนแอไปเพราะอ่อนไปก็เกิดจะกระทบอีกด้านหนึ่งเพราะเขาก็เตรียมเรื่องของมาตรการนะครับอ่อนแต่ไม่อ่อนจนเกินไปสองที่สำคัญคือสภาพคล่องนะครับสภาพคล่องก็คืออัดฉีดเงินนะฮะเป็นเรียกว่าล้านล้านถ้าช่วยทางด้านไหนครับช่วยทางด้านชดเชยส่งออกที่เขาคิดว่าจะมีปัญหาเพราะส่งออกเนี่ยมีมูลค่าเท่ากับหนึ่งในสามของ จี ดี พี เพราะถูกมีปัญหาเขาจะต้องหาเงินมาช่วยผมผมเรียกว่าซุปเปอร์บาซูก้าอัดฉีดเงินนะครับเข้ามาสู่เรื่องของอะไรครับเข้าสู่ตลาดนะครับโดยเรื่องของตลาดการเงินเรื่องของ local government และอัดฉีดเงินเข้าไปสู่เรื่องของผู้บริโภคเพื่อที่จะให้เกิดการขยายตัวของการบริโภค consumption ซึ่งเริ่มดีขึ้นเพื่อมาชดเชยกับผลกระทบที่มาจากเรื่องของการส่งออกครับ
ค่ะ มีบางสมมติฐานบอกว่าอเมริกานี่อาจจะไม่ยอมล้มง่ายๆนะคะ การที่พักการขึ้นภาษีกับทุกประเทศ ก็เพื่อที่จะให้ได้ดีลที่ดีที่สุด เขาก็จะมีกำลังมากขึ้น จะมีเพื่อนมากขึ้น เขาจะคุยกับยุโรป เขาจะคุยกับทุกๆประเทศนะคะ แล้วเขาก็จะโดดเดี่ยวจีน กลยุทธ์ของอเมริกาถ้าออกมาเป็นลักษณะแบบที่มีการคาด
อันนี้
อาจารย์ประเมินว่าเป็นไปได้ไหมคะ
เป็นเรื่องที่คุณใครๆก็ดูออกก็คืออะไรครับดูออกในแง่ไหนก็คืออะไรครับต้องการลดเรื่องของแรงกดดันจากทั่วโลกหันมาโดดเดี่ยวจีนอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ทุกคนดูออกเพียงแต่ว่าคนที่มันฉลาดมันจะดูมากกว่านั้นว่าเฮ้ยสิ่งที่อเมริกาเล่นงานเนี่ยคุณอาจจะทำให้ได้พันธมิตรแต่พันธมิตรเป็นประเทศที่อ่อนอยู่นะครับสำคัญน้อยตัวที่สำคัญที่เราจะดูคือสหภาพยุโรปเพราะฉะนั้นในกรณีคุณอ่อนกับคนอื่นไม่ไหนก็ว่าคุณจะชนะจีนแต่ถ้าหากว่ายุโรปอ่อนต่อคุณสิครับอันนี้สำคัญเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่เป็นอย่างนั้นเพราะสิ่งที่เขาทำตอนนี้คืออะไรครับอ่อนกับบางคนเพื่อมาชี้แล้วก็อะไรครับเพื่อที่จะ concentrate ซื้อเวลากับจีนแต่ประเทศที่จะอ่อนตัวนะก็อาจจะหมายถึงเป็นประเทศที่อย่างประเทศที่เรียกว่ากำลังพัฒนาแต่บางประเทศเขาก็ไม่ได้อ่อนๆเช่นแคนาดาเม็กซิโกเขาจะสู้แต่ว่าสหภาพยุโรปตอนนี้เขาเตรียมสู้ครับเขารู้ว่าสิ่งที่เขาทำอยู่เนี่ยบอกทรัมป์เลยคุณต้องยอมเขาไม่ใช่ผมยอมคุณเพราะถ้ามีการเจรจาเพราะขณะนี้เขาเตรียมการเก้าสิบวันนี้มาดูผลเป็นไงบ้างทรัมป์ยอมไหมครับเพราะถ้าทรัมป์ยอมทางด้านยุโรปและมาเล่นงานจีนในกรณีนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ขณะเดียวกันต้องบอกจีนเป็นเบอร์สองคุณจะมาเล่นงานแค่สองต่อสองนะมันก็เป็นอาวุธที่สู้กันแล้วนะพังทั้งคู่ได้ไม่จำเป็นที่ตรงนี้เพราะฉะนั้นสิ่งที่ทรัมป์ทำไม่ได้หมายความว่าเขาจะทำให้เกิดความเข้มแข็งอเมริกาจะไม่ได้เข้มแข็งมากขึ้นเลยครับสิ่งที่อเมริกามีอยู่ว่าจะลดความอ่อนแอลงได้ ได้นานได้เร็วขนาดไหนนะครับเพราะฉะนั้นไม่ใช่สร้างความเข้มแข็งตอนนี้อเมริกาไม่ได้เข้มแข็งอเมริกากำลังเจออะไรครับเจอความจุดที่ทำให้เขาอ่อนแอลงสิ่งที่เขาทำก็คือย้ายอัตราการอ่อนแอลงเร็วเท่านั้นเองครับเพราะฉะนั้นไม่ได้แข็งแรงขึ้นคนอย่างทรัมป์ถ้าแข็งแรงขึ้นเขาจะไม่ใช่อยู่ที่ดี ดีเดย์เขาจะเล่นหนักขึ้นมาเลยเพราะอเมริกาตอนนี้อ่อนแอลงสิ่งที่เขาทำคือกลัวว่าอ่อนแอเร็วเกินไปจะทำให้เป็นผู้แพ้ในขณะนี้เพราะฉะนั้นต้องทำให้อ่อนแอลงน้อยที่สุดด้วยวิธีการผ่อนคลายลงครับ
อืม ค่ะ ค่ะสุดท้ายถ้ากลับมาดูที่ยุทธศาสตร์ของเรานะคะถ้าเห็นสิ่งที่เป็นแผนของมหาอำนาจสองฝั่งแล้วนะคะเขายังต้องปะทะกันไปอีกพักใหญ่ๆนะคะจนกว่าจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งยอมแพ้นะคะระหว่างนี้เราเองไม่ได้มีอำนาจต่อรองสูงมากนะคะแล้วก็ยังต้องค้าขายกับทั้งสองประเทศด้วยนะคะยุทธศาสตร์ของไทยควรจะเป็นอย่างไรคะอาจารย์คะ
ด้านหนึ่งเราก็เตรียมการนะอย่างน้อยที่สุดเป็นภาพดีพอทรัมป์เริ่มแสดงความอ่อนแอหนึ่งในนั้นก็ต้องการแสดงให้เห็นว่าเอ้ยประเทศไหนไม่ได้เล่นงานอะไรเขาเขาก็จะยอมเจรจาเพราะฉะนั้นบรรยากาศนี้อาจจะเอื้ออำนวยกับเราได้นะครับเพราะเราอาจจะเป็นหนึ่งในนั้นที่มีความรู้สึกเขาอยากจะโชว์อันนี้ต้องต่อแต่ไม่ได้แน่นอนแต่ต้องบอกว่าอันนี้เริ่มแสดงถึงจุดที่เขาเริ่มจะประนีประนอมเพื่อโชว์เพราะฉะนั้นนี้เป็นส่วนหนึ่งนะครับก็จะโชว์กับบางประเทศได้แต่เรื่องนี้ยังไม่พอเราต้องเตรียมการในการเจรจาในการเตรียมการเจรจานั้นสิ่งที่สำคัญก็คือด้านหนึ่งเราก็แสดงความอ่อนๆกับสิ่งที่เขาเรียกร้องสามเรื่องเรื่องของการแก้ไขดุลการค้าสองการแก้ไขสิ่งที่เป็นอุปสรรคที่ไม่ใช่กำแพงภาษีเรื่องของกฎระเบียบการที่สามเรื่องของสิทธิทางปัญญาเรื่องของสิทธิทางด้านเสรีทางด้านแรงงานแต่เราต้องไม่เป็นกระสอบทรายเพราะสิ่งที่ทำนั้นเรายังมีจุดแข็งนะครับเช่นเรื่องเกษตรเขากำลังถูกเล่นหลายอย่างจุดแข็งของเราคือเราไม่ได้เป็นประเทศที่อยู่ในค่ายของจีนอย่างเช่นกัมพูชาเรายังเป็นจุดที่อยู่ตรงกลางซึ่งเขาอาจจะได้ประโยชน์เพราะการเจรจาของเราเนี่ยต้องอย่าเป็นกระสอบทรายแต่ขณะเดียวกันก็อะไรครับมีการวางแผนในการเจรจาหลายมิติเข้าด้วยกันกับอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องส่วนหนึ่งที่ถ้าหากว่าเป็นส่วนหนึ่งที่ที่ที่โชคดีเขาอาจจะมาแสดงอะไรครับแสดงกับบางประเทศเพื่อที่จะมีความรู้สึกว่าลดแรงกดดันจริงๆกับประเทศเล็กๆมันไม่ไม่เท่าไหร่นะครับแต่เป็นสัญลักษณ์ให้รู้ว่าเออมีคนยอมเขาเลยนะแต่ไม่ใช่ตรงนี้ตัวที่สำคัญสำคัญคือสหภาพยุโรปกับทางด้านของอะไรครับจากทางด้านของจีนอันนี้สำคัญมากนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ต้องมาดูต่อเพราะนั่นนี่คือยุทธศาสตร์ของเราครับสุดท้ายโลกมันยังไงทรัมป์เปลี่ยนแปลงโลกแล้วครับการความสัมพันธ์ของทรัมป์ของอเมริกาในโลกจะลดลงไปจากที่เขามีการบทบาทในการนำเข้าจาก
ค่ะ
ยี่สิบห้า หรือ สิบห้า อีกหน่อยจะลดน้อยลงไปเพราะว่าคนที่จะมาร่วม เรื่องการค้าการลงทุนแม้กระทั่งพันธมิตรกงก็จะมีการขยายลดบทบาทตรงนี้ลงสหภาพยุโรปเตรียมการพันธมิตรที่ที่แนบแน่นเตรียมการในการที่จะขยายเรื่องของการค้าลดเรื่องของอะไรเรื่องของการค้ากับอเมริกาลงนะครับขยายไปสู่ประเทศกลุ่มต่างๆไม่ว่าเป็น เอเชียกลางผู้ทางด้านของอะไรครับทางลาตินอเมริกานะครับทางด้านแอฟริกาและทางด้านอาเซียน ถึงกับวันนี้คุณรู้ข่าวสิครับสหภาพยุโรปเนี่ยจะเร่งเรื่องทำ เอฟ ที เอ กับไทยทำนั่นมีข่าวออกมานะกับมาเลเซียจากอินโดนีเซียยูไนเต็ดอาหรับเอมิเรตส์อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่โลกกำลังเปลี่ยนแปลงเพราะเราเองก็จะต้องเตรียมการในลักษณะที่เป็นลักษณะเชิงโครงสร้างเร่งในการที่จะขยายความสัมพันธ์การค้าให้มันรอบด้านกับกลุ่ม Global South และเร่งเรื่อง เอฟ ที เอ ซึ่งเป็นโอกาสดีกับทางด้านสหภาพยุโรปยูไนเต็ดอาหรับเอมิเรตส์กับประเทศแคนาดาต่างๆเหล่านี้ อันนี้คือสิ่งที่เราต้องทำครับ
ครบถ้วนแล้วก็ชัดเจนมากๆนะคะ วันนี้ขอบพระคุณอาจารย์สมชายอย่างสูงเลยค่ะ ที่มาให้ความรู้กับเราอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอบคุณมากค่ะอาจารย์ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ
มุมมองของอาจารย์สมชาย ภคภาสน์วิวัฒน์ต่อสถานการณ์ล่าสุดระหว่างอเมริกากับจีนนะคะ จีนขึ้นภาษีอเมริกา หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตอบโต้ที่อเมริกาเก็บภาษีจีน หนึ่งร้อยสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่านาทีนี้จีนมาถึงจุดที่ จะไม่ทนแล้วนะคะ และจะไม่ตอบโต้ จะไม่ได้ให้ความสำคัญกับเรื่องของน้ำหนักของตัวเลขการขึ้นภาษีอีกแล้วนะคะ เพราะว่า ไม่น่าจะเป็นระดับที่สามารถค้าขายกันได้อย่างสมเหตุสมผลแล้วนะคะ ต้องจับตาต่อไปว่าจีนกับอาวุธที่อาจารย์สมชายบอกว่ามีอยู่สามอย่างนะคะ หนึ่งก็คือเรื่องของความอดทน สองก็คือเรื่องของแผนในการที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะ และสามก็คือสินค้าสำคัญ แล้วก็มาตรการที่เป็นมาตรการ non tariff ต่างๆ จะงัดออกมาใช้สู้กันหรือเปล่า ส่วนอเมริกาตอนนี้อ่อนแอลงเรื่อยๆ ทั้งความมั่งคั่งของชาติในตลาดเงินตลาดทุน ตลาดพันธบัตร แล้วก็ค่าเงินดอลลาร์ อาจจะเป็นแรงบีบที่ทำให้ทางประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นั้นอาจจะต้องยอมเป็นฝ่ายขอเจรจากับจีนในไม่ช้านี้นะคะหมดเวลาของไลฟ์นี้ค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันแบบหนาแน่นมากๆเลยนะคะ สี่พัน กว่าท่านตอนนี้ขอบคุณทุกๆท่านมากๆนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่ในไลฟ์ต่อไปค่ะ กีตาร์อาจารย์สมชายและทีมงานลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ